มื้อนี้พี่น้องมาอยู่นาบ่าวหน๋อยเด็กเลี้ยงงัวเนาะ เอาขึ้นมาได้พี่น้อง โอ้ ปลา ปลาตอง ปลาปาก ปลานิลเนาะ ปลาดุก ปลาดุกนาได้นี่พี่น้อง ปลาบู่อีก สาวห้องก็มา มาถืกจังหวะเนาะ เอาปลาขึ้นเรียบร้อย
ลาบปลา นี่ลาบปาก
<laughs> บ่ คาวเดียวหนึ่งได้นี่ เอาคาวเดียวหนึ่งปลาก็ได้เด้อพี่น้อง ได้เอาได้เนาะ ไก่ ข้อยคั่ว ข้อยคั่วเอง ไก่ตายเบิดเป็นคอกกันเนาะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SIT 2004 เด้อ มื้อนี้พี่น้องมาอยู่นาบ่าวหน๋อยเนาะ บ่าวหน๋อยเด็กเลี้ยงงัวเนาะ คือเก่า ตอนนั้นก็มาหาเพิ่น แต่มื้อนี้ก็มาเนาะ แล้วก็มากับไอ้บิ๊กหั้นแหละเนาะ ลาวชวนมา มากินปลาว่าซั่นนี่เด้ เอาขึ้นมาได้พี่น้อง โอ้ ปลา ปลาตอง ปลาปาก ปลานิลเนาะ ปลาดุก ปลาดุกนาได้นี่พี่น้อง ปลาบู่อีก บ่าวจอนเพิ่นไปเอาขึ้นมา อ๋อ พี่น้อง คือดึกแท้ว่า อันนี้ครับ กินกันยาวๆ เนาะพี่น้อง สาวห้องก็มา สาวห้องก็มา มาตอนเอาปลาได้เอาเนาะ สบายดีสาวห้อง
สบายดี FC room55 เฮ้ย SIT 280,000 เฮ้ย SIT
พอดีมา 200,000 มาถืกจังหวะเนาะ เอาปลาขึ้นเรียบร้อย
อะไรบ่
เดี๋ยวมาเฮ็ดให้กินแหน่ตินี่
โอ้
ลาบปลา
ลาบ อันนี้ลาบปลา อันนี้ลาบปาก
<laughs> บ่าวบิ๊กได้ว่าอยากลาบเนี่ย
โอ้ย บิ๊กใหญ่สิโซ่สีมือวะนี่ ว้าว พี่น้อง ลาบปากอีหลี
ปลาตองนี่วะ โอ้ บ่คักนะ ปิ้งปลา ปิ้งพวกนี้
เฮ็ดป่นแซ่บ
โอ้ ลาบเด้อ บูแซ่บ
ได้แล้ว
เฮลโล
โอ้
อ๋อ นี่ตาก็เก็บถั่วมา
โอ้เลย
ถั่วหมากแตงเนาะ
สุดๆ ฮ้อนๆ เลย
สีปุ๋ยอยู่บ่นี่
บ่ บ่
กินสัก
บ่ ใส่แต่เยี่ยว ใส่เยี่ยวเอานะ
ใส่แต่นั่นเยี่ยวซะหน่อย
จะกินแล้วว่าได้มีลูก <laughs> แล้วที่ท่านั่นเลย
น้ำในโอ่งล้างเลย มีตา
ล้างใส่
เอ้ น้ำในโอ่ง
ป้า ปลาก็ได้หลายๆ เอาคาวเดียวหนึ่งได้นี่ เอาคาวเดียวหนึ่งปลาก็ได้
มือนั่งไข่มา
นะ ตามเบิ่งเนาะ สิเฮ็ดเมนูหยังกินก็ว่ากันไป นี่ ปลาตองตามสอนเนาะ
ได้
ไปฮะ ดังไฟก่อน โอเค แป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึง
โตยังนี่
นั่งอยู่ดี
มันนี่มันบ่ โอ้บอลนั่นจะคักเนาะบอล
ว้าวดังไฟดังตึงเขาสบาย ไปสบายนะบ่าวสิ
คักเนาะ
แบบบ้านๆ
พี่น้องเอ้ยบนดังไฟเพิ่นคักเลยโคตรคุ้มอ่ะ ตัวนี้เนี่ยโอ้ยสิว่าเขามาเสียงเพิ่นโดยเด้อ
เซ็ตเลย
เซ็ตเพิ่นอีดีแล้วเนี่ย ไปแท้
โอ้บ่สิคือได้ขาตั้งกล้อง
โอ้ยจะว่าใครตั้งกล้อง กูได้ค่าตั้งกล้องคักเว้ย ของกูไรยังหลามเสียมอยู่สักจึก
โอ้ยวิทยุเปิดได้บ่นี่
คักเนาะวิทยุเนาะ
ป้าน้อย
วิทยุนะ
ป้าน้อย
เดี๋ยวเที่ยวให้
เปิดได้บ่เนี่ย
ไม่ทัน
ป้าจะโตนับบ่หา
โอ้
คักอันนี้
มาอยู่น่ะเนาะ
ปลาบูบ่
แมนแมนป้าพี่ไอ
ปลาดุกคือว่าปลาพี่อ้าย
บูบูนี่
แม่น
มีบริษัท
บ่ได้เบิ่งว่า บ่ได้เบิ่งนิทานปานใด สุกเลยเนาะหลังจากที่ข่อยไปซื้ออันนั้น
ไปซื้อยัง
ไปซื้อของมาแกะ
มาตำ
มาทางนี้สุกก่อนนะ
แน่นอนเนาะ
แน่นอนได้ปลาบูพี่น้อง
ทาน
ทานมันก็โอ้โห ล่างแบบนี้บ่ยังใส่ก้านได้ได้ฮะ
มอดมอดก็ใส่ได้
คักคักคัก เอ้า ปิ้งเท่านี้นี่บ่
โอ้โหอีกก็กินไปเลย
เขากินจนสิเบิดล่ะ อ๋อสาวผลสาวผลกินจนสิเบิด
คนเดียวจะสิเบิร์ดหามันสิยื้อยังวะ
วันนี้
ได้ยังมาแน่
ไข่เน่าก็มี
เออไข่เน่า
เจ้าบ่กินไข่เน่า
โบหัวข่อย เบิ่งไปเบิ่งก่อนมียังแน่
เอองะ
เยอะ
เอาดินเด้อ ขนมหยัง
นี่บ่สิซื้อมา
โอ้ยซื้อมากินกับน้องก่อนนี่เลย
คนกับน้ำบ่แซ่บบ่
แซ่บจะเคยกิน บ่ล่ะ
บ่เคย
คุณกินกับน้องก่อนแซ่บเพื่อหยัง
นี่ได้
น้ำเออ
น้ำตาลสด
แม่น
บ่
มามามาเอาพี่มากินอยู่พี่ไข่ตำสม
อิ่มแล้วบ่เนี่ยต่อซ้ำเลยเอาเนาะ
มันขึ้นสมนะ
บ่เป็นว่าอิ่มก่อนบ่ได้ได้เขียดย่างเมื่อก่อนบ่ได้นะ
มามามา
แต่ว่ากินก่อนกันเขียดย่างเมื่อได้ก่อน
ออกกันใหม่ดิล่ะ
แน่นอนขนาด
บ่น้อยอินดี้โอ้ยฮะ
คนละสอง
โอ้คือนี่เลย
คักเนาะ
โอ้ยาวได้ใจเนาะ คักแท้
เอามาอันนั้นนะเอามาแข่งกับไอ้บัวได้แต่ว่าเราบ่มาเสือ
แม่นจะบอกของเออของบ่ไรก็ยาวเด้
แล้วมื้อนั้นเราคิงข่อยเด้ข่อยมา <laughs> เราคิงข่อยมื้อนั้น
โอ้ยเป็นดำเสียมนี่ซักจึก
โอ้ว่าทำหน่อย
เด้อพี่น้องได้เอาได้เนาะ ไก่ ข่อยคั่วข่อยคั่วเอง
เขาเห็นหน้าแท้
ไก่เนาะไก่บ่น้อยเสียด ไก่อบเฟืองเนาะ อาจจะบ่ติดเดืองทีพี่น้องเออ
ที่ตัวมันขาว
อ่ะไปเอือบอันนี้ไป
ไปเอือบไป
ไปเดี๋ยวก็สิอันนี้เองใส่แก้วจ้ะ
นะสูตรเลยนะ
เออเอาสูตรบาชิดด้วยซะ
เพราะว่าหูสูตรตัวนั้นตัวปรุง
ไปได้ไม่รู้
มาจะใส่เขาสิจ้าเอง
เดี๋ยวสาม
เอา สามตัวนี้ด้วยบ่ มันขาตัวนี้ไว้ขาตับเว้ย
มึงเจ้า
เอาตับออกไว้เอาไปปิ้งกินเจ้ากินข้าวเสาจ้ะ เอาไปให้กูบากิน เนาะทุกคนจะบ่ติดเรื่องที่ถือเจาะอยู่สิเนี่ย
ไม่ยัง ติดกับแกะยังอุทธรณ์ได้ดิ
เดี๋ยวทอกใส่ก่อนบ่มีบ่ได้ตำก็สิไข่ทางใส่เนาะ
นี่ใครนี่ไข่
บ่ตำดอกมันยาก
มันยากบ่ได้ขี้ขาด เอา
สะเวลาเนาะ
มาสิให้ เ
จับหน้าจอก็ได้ ใส่บ่ ใส่เป็นนัวก่อน
เออเป็นนัวก่อนก่อนอีก
บอกไปเด้อ
เออ
พอเนาะ
พอแล้วไปสิโดน
โดนเบิดนะเกลือเนาะ
เออเกลือ
ไปใส่ พอบ่
เออซีอิ๊วขาว
ใช่สิ
นี่
ฮะ
นี่
นี่บ่
เออ
ใส่เบิดบ่
ใส่เออ
อุ้มใส่เกลือได้แต่
โอ้ ค่ะบ่าวซิด
พอเนาะ ใส่อย่างอีกน้ำตาล ใส่บ่น้ำตาล
บ่ใส่ก็ได้ เอา
จะบ่มักน้ำตาลเนาะ อย่าเนาะอย่าแบบธรรมชาติเท่าไหร่เนาะ ใส่บ่น้ำตาลใส่ที่จะหน่อยเนาะ
ชุดจะนะในมือเอง
ใส่น้ำตาลเนาะ
ไปแล้ว
ก่อนเอวบุรินบ่เพื่องปีนี่มาคุปีนี่เพื่องเนาะ โอ้ต้มบ้านบ่บัด
น้ำตาลอีสางเนี่ยนี่
สิต้มบ้านกับอันนี้บ่
โอ้บ่ได้บ่ได้เอาถิ่มเลยเนาะ
เออทิมดูแล้ว มันบ่ได้บ้านได้บ่ได้เสีย
อีสางขอบ่ทันได้ไข่
โอ้บ่าวสิ
โอ้ก็เป็น <laughs> หวานหวานอันนี้เดี๋ยวนะ
อยากจะกินบ้านแม่นบ่
บ่ได้มันหวานแห้งเลยตัวนี้นี่ ล้างออกมาเด้อ ล้างออกก่อนพี่น้อง เอาจับให้เขาได้ฮะจับมาได้ให้นะ แต่คิดอยู่ในตู้มันนี่ก็หวานหัวแห้งนะ ล้างมือเขาเนาะมีแต่น้ำตาล เอา
เออ
พอได้เนาะทำนี่เนาะ ลูกอายุบ่วะ ให้หน่อย
เออครับโอเคโอเคครับ
ได้อยู่บ่ครับ
เออ ผมบ่มีบ่ได้ซื้อออกมาไปที่นี่ ของเฮา พร้อมกับ
ปล่อยหันมันทรงอันนั้นบ่ได้แล้วพอมีแต่ฐานนั้นอย่างเดียว กรอบพาสปอร์ตอย่างเดียวเลย ไป
ไปละ เอามา
ก็น่าจะ
มา มา ไปดิ ไป
ก็น่าจะเคยเห็น
บ่อนไหน หม่อง
เสือทางกลาง
แต่บ่กูต้านผู้ เออ ผู้
เอายัง
เอายังลูก
อันนี้งวหนึ่งก็สะไพผู้ เอาเสียมมานำ เอาเสียมนำ
เ
ออ นี่แหละ นี่ก็ได้นี่ เอามาขุด มาขุดก่อน เอา ตั้งเบิ่ง
โอ้ย มือเปื้อน ฮะ เดี๋ยวเก็บสถานที่เนาะพี่น้อง ไก่ก็ได้แล้ว นี่ มือโปรเฮาเนาะ ผู้นี้ถือว่า <laughs> โอ้ย
เอาเหี้ย
เขาเฮ็ดยังไงอะ ถือว่าเซียนนำไก่ตายเบิดเป็นคอกกันเนาะ แกะเอาได้เนาะ โอ้ เออ เราไปเอาจ้ะ ไก่อบเฟืองพี่น้อง หลังจากกินปิ้งปลาได้อะนะ ขุดมันพอดีแต่บอกกับหมอวะ เด็ดคักขนาดเลย เฟืองกำลังสิจูดเนาะ
กินลังเฉย
บ่กล้าใกล้เพิ่นปานใดบ่าวจอน
เออ ช่วงนี้บ่กล้าใกล้เลย
หามุมซ้ำไอ้บ่ได้เว้ย
สำหรับเสียม บ่าวซิดเพิ่นก็จัดแจงให้เป็นระเบียบเนาะ
คักเนาะ
คักนั้น เฟืองหลายเด้ เฟืองหลายเด้ บ่าวซิดสบาย
สบายนะ
ผักก็มี
ผมว่าล่างมาใส่หม้อนี่ ว่าเรียบร้อย
งัว งัวหิว เพราะว่าให้งัวอะไร
บ่ งัวเจ้าก็มีเจ้า
เด้ เพิ่นจะมาให้คู่หนึ่งแต่ว่า บ่ ย่างมือปานนี้ เขาเฮ็ดนาแซง เขาบ่เกี่ยว
ไก่ ไก่ได้
ครับ ปรึกษากันเรื่องงัวเนาะ
มาพี่น้องเนาะ โอ้ ควันเป็นควันเว้ย นี่ก็ปล่อยมันหอมๆ ไป ค่อยใส่เทื่อละน้อย เอ้า ถ้าเบิ่งตอนมันสุกเด้อเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันต้องใช้เวลาโดน แบตโกโปรจะเบิดก่อนเนาะ ความจำโทรศัพท์มันบ่ได้ มันบ่พอ มันเริ่มเต็ม นี่เหลือ 7% โกโปร เฮามีพาวเวอร์แบงก์อยู่ เฟือง เออ ไก่ ไก่
ลงไปเลย
หาเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิได้เวลานาทีได้เนี่ยเนาะ เนาะ บ่าวน้อยเนาะ เริ่มสิได้เวลานาทีมันได้
เริ่มแล้วบัดนี้ ผู้ปิดทองหลังพระเริ่มแล้ว
ผู้
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว มันสิไหม้แล้ว
เออ พอได้ยังบ่พอ
พอละ ละ อันนี้ผู้นี่เด้อ คนเฟืองให้นี่ โอ้ มักแท้
เฟืองมักขนาดเนาะ
มักขนาด เริ่มสิได้แล้วเนาะ บ่าวน้อยเนาะ เริ่มสิได้แล้ว เตรียมปิดดิปิดเลยได้เนี่ย
ทุกคน บ๊ายบาย โอ้ย จะเป็นโหลดของมันดูดิ มันดูดีเลย นี่ สู้มันเลย แสงเข้ามาในกลาง
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปเนี่ย ไปลบ
เอานี่ออก
<laughs> เอาอีกแล้ว แบบจันจอนอีกแล้ว <laughs> แบบจันจอนอีกแล้ว
ลืมเอาออก
มีแคปคัท
แคปคัท
<laughs> ก็หูหมดแล้วสิ
บ่มีความเป็นโปรเฟชชั่นอล
ข้อยบ่มีความเป็นโปรเฟชชั่นอลเลย ลบคลิปถิ่ม โอ้ พี่น้องเอ้ย คลิปตัวถ่ายไก่ตอนเปิดไก่ออกนะ
เล่าดิ เล่าเขาคือภาพ
เอา เล่าให้ฟังเนาะ เอาซะเนาะทุกคน เพราะว่าไปลบคลิปถิ่มก่อนนะ เล่าให้ฟังก็คือไก่เนี่ยอบเฟืองเดียวเนาะ ไข่ออกมา โอ้ย เหลืองพี่น้อง งาม กะถ่ายได้จบเจือก็เอามา ก็ถือมากินคักแน่ จีกกันกินเว้ากันบักโดนซะ ก็ปิดคลิปไป มาฮอดเฮือนบัดนี้ ไปลบถิ่มเนาะ ความจำโทรศัพท์เบิด <laughs> ความจำโทรศัพท์เต็ม ก็เลยสิเอาออกจากโกโปรมาใส่โทรศัพท์ คิดว่าตัวเองบ่ได้ถ่ายในโทรศัพท์ ไปลบคลิปออกว่าแต่มันเป็นคลิปเก่า บ่ได้เบิ่ง โอ้ แล้วก็ไปลบอีกในตัวอันนั้น ตัวในลบล่าสุด เกลี้ยงเลยบัดนี้ บ่ยัง ก็เลยว่า อ่ะ มาปิดคลิปอยู่เฮือนคือเก่า คลิปนั้นก็บ่ได้อีก
ไปบ่ไกลกลับมา
เอ๊ะ
อย่าเฮ็ดมัน
ไก่กะบักเหลืองๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไก่เหลืองบักงามๆหนึ่ง อบเฟืองคักแน่
อย่าเฮ็ดมัน มันกัดเจ้า
กินกันยังไงเสียตาย โอ้ยเนาะ ส่ำว่า เอ้า บ่เป็นหยังพี่น้อง บัดใหม่บัดหน้าก่อน จั่งสิถ่ายให้ใหม่ ให้เบิ่งใหม่ ไปเปลืองไก่ได้อีก <laughs> เอาเนาะทุกคน พ้อกันใหม่เด้อคลิปหน้า คลิปนี้ก็ถือว่าพลาดเนาะ บ่เห็นช็อตเด็ดซ้ำ พ้อกันใหม่เนาะทุกคน เอา กดไลค์กดติดตามให้เด้อทุกคน บ๊ายบาย